เอาแล้วค่ะประชาชนโผล่ร้องบิ๊กแดงอย่าให้ทหารกินข้าวสิบปีค่ะขณะทหารใต้ตอกหน้ารัฐมนตรีกลาโหมลั่นไม่ใช่หนูลองยาค่ะ ชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะในเพจบิ๊กแดงแฟนเพจค่ะบอกว่าไม่รู้ว่าเพจนี้เป็นของบิ๊กแดงจริงไหมนะแต่แต่ว่าถ้าจริงเนี่ยอย่าให้ทหารกินข้าวสิบปีนะครับผมลูกหลานชาวนาของแท้พวกเราไม่เคยกินข้าวที่อายุเกินสามปีเลยครับข้าวแบบนี้ไม่ควรจะให้ใครได้กินนะแม้แต่สัตว์ควรทำอะไรที่ไม่อยู่ในสิ่งที่อยู่ในวงจรที่จะกลับมาเป็นอาหารให้คนหรือว่าสัตว์ถ้าบิ๊กแดงแล้วก็พรรคพวกได้อ่านเนี่ยอย่าให้พี่น้องทหารได้กินนะครับ ซึ่งทีมข่าวอิสรานะได้สอบถามความเห็นของกำลังพลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะซึ่งก็ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงภัยเสี่ยงตายว่ารู้สึกอย่างไรหากต้องรับประทานข้าวเก่าเก็บสิบปีปรากฏว่าคำตอบของกำลังพลนะก็ออกมาเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าไม่กล้ากินค่ะอยากฝากถึงผู้มีอำนาจว่าข้าวเก็บนานสิบปีเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยนะที่จะซื้อมาให้ทหารกินเพราะอาจจะมีเชื้อโรคหรือว่าสารเคมีเจือปนขอบอกว่าทหารเนี่ยเป็นรั้วของชาติก็พออย่าให้เป็นหนูทดลองเลยค่ะ จากกรณีที่วันนี้นะคะวันที่สิบพฤษภาคมค่ะสำนักข่าวอิสราได้รายงานว่าจากที่นายสุทินคลังแสงหรือว่าบิ๊กทินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกมาให้สัมภาษณ์อ้างว่ากองทัพพร้อมสนับสนุนรัฐบาลร่วมรับซื้อข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวนะคะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมระบายข้าวออกจากโกดังนะเพื่อนำมาประกอบเลี้ยงกำลังพลในกองทัพหลังจากทดลองหุงแล้วรับประทานได้เนี่ยก็เกิดท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าข้าวเก่าเนี่ยการละครหรือหรือเปล่านะเป็นการละครหรือเปล่าชิมแบบโชว์แบบการละครหรือเปล่านะหลังจากคำสัมภาษณ์ของบิ๊กทินแล้วเนี่ยก็เผยแพร่ออกไปนะทีมข่าวอิสราเนี่ยก็ได้ไปสอบถามความคิดเห็นของกำลังพลนะในจังหวัดพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะซึ่งก็ปฏิบัติหน้าที่นะเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายมากมายว่ารู้สึกอย่างไรนะหากต้องรับประทานข้าวเก่าเก็บสิบปีเป็นอาหารประกอบเลี้ยงนะคะซึ่งก็ปรากฏว่าคำตอบของกำลังพลเนี่ยก็ออกมาเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าไม่กล้ากินเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยซึ่งปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยรายหนึ่งนะกล่าวบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยอาหารที่ประกอบเลี้ยงกำลังพลเนี่ยไม่ได้ให้กินฟรีแต่ทหารทุกนายเนี่ยจะถูกหักเงินเดือนนะตกวันละเกือบเกือบเจ็ดสิบบาทโดยทุกๆเดือนเนี่ยก็จะต้องถูกหักเงินค่าอาหารราวๆ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะแถมยังต้องกินกับข้าวแบบไม่มีทางเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยหากต้องให้กินข้าวเก่าสิบปีอีกเนี่ยคงรับไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะซึ่งทหารเกณฑ์ชายแดนใต้เนี่ยยังบอกอีกว่าการหักเงินเดือนกำลังพลเนี่ยยังหักอีกหลายส่วนนะนอกจากค่าข้าวแล้วยังมีค่าน้ำค่าไฟ ค่าขยะที่หน่วยต้นสังกัดเนี่ยจะต้องหักทุกคนเป็นรายเดือนนะส่วนค่าข้าวที่หักเงินไปเนี่ยก็ต้องกินอย่างจำใจนะเป็นทหารชั้นผู้น้อยโวยอะไรไม่ได้ใครโวยเนี่ยเจอจุดจบทุกรายนะซึ่งทางทีมข่าวอิสราค่ะก็สอบถามทหารเกณฑ์อีกหน่วยหนึ่งค่ะก็ได้ข้อมูลมาว่าข้าวเก่าสิบปีที่รัฐมนตรีกลาโหมจะซื้อมาให้กำลังพลกินนั้นเนี่ยถ้านำมาให้หน่วยที่ตนสังกัดเนี่ยก็คงไม่กล้ากินเหมือนกันนะคะข่าวบอกว่าเป็นข้าวอาบยาพิษนะฝากถึงผู้มีอำนาจว่าข้าวเก่าเก็บเนี่ยสิบปีเนี่ยนะไม่เห็นด้วยเลยนะที่จะซื้อมาให้ทหารกินเพราะอาจจะมีเชื้อโรคหรือว่าสารเคมีเจือปนนะขอบอกว่าทหารเนี่ยเป็นรั้วของชาติก็พออย่าให้เป็นหนูทดลองเลยนะคะในขณะเดียวกันนะคะบิ๊กแดงแฟนเพจนะได้โพสต์ข้อความนะเมื่อวานนี้นี่เองนะคะบอกว่าจะซาวข้าวเน่าให้ขาวหรือต้องการที่จะฟอกขาวให้กับใครนะอร่อยยืนหนึ่งปอเต็กตึงยืนรอเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นจะหุงข้าวทีต้องซาวสิบห้าน้ำประชาชนมีสิทธิ์ที่จะไม่ซื้อข้าวกับบริษัทที่ซื้อไปครับแล้วก็ถ้าคิดว่าข้าวเน่าสิบปีเนี่ยมันยังดีจริงเนี่ยก็หุงให้นักโทษชายทักษิณแล้วก็ครอบครัวรวมทั้งคณะรัฐบาลแล้วก็ญาติพี่น้องในครอบครัวของทุกคนเนี่ยกินกันให้ทั่วหน้าไปเลยนะคะซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะถึงเกี่ยวกับประเด็นที่จะซื้อข้าวให้กำลังพลกินนะคะเขาบอกว่าอยากให้บอกรายชื่อว่าบริษัทใดประมูลไปขายให้กับประชาชนครับตอนนี้มีข่าวรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมจะช่วยเอาไปหุงเลี้ยงกำลังพลแล้วค่ะนะกรุณาบอกด้วยนะว่าบริษัทอะไรประมูลไปมั่งจะได้ขยายต่อค่ะมีใครกล้าซื้อมาขายหรือเปล่าล่าสุดดิวข้าวเน่ากับทหารแล้วลุงรู้ยังนะจะเอาข้าวให้ทหารกินแทนเพื่อทำให้กองทัพเนี่ยอ่อนแอนะคะเตรียมจะให้ทหารกินอีกแล้วเอาไปให้ครอบครัวท่านกินดีกว่าไหมอะไรก็ทหารชั้นผู้น้อยเอาอะไรมาคิดเอาหุงให้ครม.กินทุกวันนะจนกว่าจะหมดรถถังออกมาหน่อยครับท่านมันเหิมเกริมไปแล้วให้ตระกูลชินกินกันเถอะค่ะนะชาวไร่ชาวนาประชาชนที่เขาฉลาดเนี่ยเขากินข้าวใหม่ปีต่อปีแต่มีรัฐมนตรีนักข่าวแล้วก็พวกที่คิดว่าข้าวสิบปีเนี่ยมีคุณภาพลองคิดดูว่าใครฉลาดกว่ากันตรรกะของคนโง่จริงๆนะคะแล้วก็มีบางคนนะเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเพจนี้ของบิ๊กแดงจริงไหมถ้าจริงเนี่ยอย่าให้ทหารกินข้าวสิบปีนะครับผมลูกหลานชาวนาของแท้พวกเราไม่เคยกินข้าวที่อายุเกินสามปีเลยครับข้าวแบบนี้ไม่ควรที่จะให้ใครกินแม้แต่สัตว์ควรทำอะไรที่ไม่อยู่ในสิ่งที่มันอยู่ในวงจรที่จะกลับมาเป็นอาหารให้คนหรือว่าสัตว์ถ้าบิ๊กแดงแล้วก็พรรคพวกได้อ่านเนี่ยอย่าให้พี่น้องทหารเนี่ยได้กินนะครับข้าวสิบห้าปีที่รัฐมนตรีบอกจะซื้อซื้อไปให้ทหารเกณฑ์กินเนี่ยจะให้เขาเป็นมะเร็งผ่อนส่งกันหรือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลทำอะไรออกข่าวแต่ละวันเพื่อนะเมื่อไหร่จะผ่านพ้นตระกูลนี้เสียทีอยากทำอะไรก็ทำประเทศไทยจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหม คนในรัฐบาลที่ดีก็มีอยู่นะคะเห็นใจคนที่ตั้งใจทำงานค่ะอยากถามว่ามีการจัดการกับพวกนี้อีกนานไหมนะน่าเอาไว้ให้สมาชิกเพื่อกินเนาะแล้วเรื่องไอ้นักโทษชั้นสิบสี่เนี่ยไปติดกลุ่มต่างๆที่สู้รบในพม่าเนี่ยมันข้ามหัวนะคะเขาวงเล็บมาบอกว่าหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยไปไหมครับนะบางคนก็บอกอย่าเลยครับเลี้ยงกำลังพลข้าวเนี่ยมีแต่สารพิษหรือมีธงอยู่แล้วว่าจะทำให้ทหารอ่อนแอรัฐมนตรีกลาโหมเล็งจะซื้อให้ทหารกินขอทุกส่วนที่เกี่ยวข้องปกป้องความปลอดภัยให้เหล่าทหารด้วยเถอะอย่างน้อยต้องได้รับการตรวจคุณภาพได้รับการรับรองจากหน่วยงานแพทย์นะคะแล้วก็ทุกภาคส่วนที่มีหน้าที่ที่มีความรู้ในการตรวจสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะเพราะทหารทุกนายก็คือมนุษย์นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่โหหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะว่าแบบจะซื้อข้าวที่เก่าขนาดนี้เนี่ยนะแล้วมีสารพิษอีกรมยาเป็นร้อยครั้งเนี่ยไปให้อาหารไปให้กับทหารเนี่ยกินนะคะก็เรียกว่าโอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยนะคะให้ได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็ประเทศชาติค่ะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ